ถ้าคนอื่นเห็นจดหมายของฉันล่ะบนซองมีชื่อของฉันกับเหยียนหยีอยู่ด้วย ฮะ หรือว่าถูกลมพัดไปที่สนามหญ้า เฮ้ย
นี่คุณ หาอะไรอยู่เหรอ
เออ
หาอะไรครับให้ผมช่วยไหมครับ
ฉันหาดอกหญ้า โชคดี
อืม ดอกหญ้าโชคดีเหรอ
ฉันพูดอะไรไปเนี่ย คงไม่เป็นยาอ่อนกว่านี้หรอกนะ
อ๋อ สวัสดีครับผมชื่อสังเหยียนหยีครับเทอมนี้ก็เรียนสถิติด้วยกันไง
อ๋อ วิชาสถิติ
อืมโอ้
อุ้ย
โอ้ อืม ไม่ต้องกลัวหรอก บนไหล่คุณมีหนอนผมปัดให้แล้วล่ะ อืม อืมนี่ใกล้ค่ำแล้ว รีบกลับบ้านเถอะนะ
เหยียนหยี
อืม
ฉันชื่อ
ชีเย่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขารู้ชื่อฉันด้วย เขามาคุยกับฉันแล้วถามรู้ชื่อฉันด้วย ฮัลโหล
ว่าไงฉีเย่เจอจดหมายหรือยัง
ฮะ ยังไม่เจอเลย
ไม่เจอเหรอ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยหาต่อแล้วกันนะ จ้ะ โอเค บ๊ายบาย
ฮะ เฮ้ยสวรรค์ขอให้จดหมายฉบับนั้นถูกลมบ้าหมูพัดไปถึงอาร์เจนตินาเลยนะ แต่ว่า ก็ดีนะ ถ้าฉันไม่ได้ไปหาจดหมายฉบับนั้นก็คงไม่ได้คุยกับเหยียนหยีหรอกยาฮู เท่าแก่เนี้ย
อ้าวชีเย่มาแล้วเหรอ
ค่ะฉันมารับแม่กลับบ้านเนี่ย
โอ้แม่เธอเหรอเขาเพิ่งออกไปส่งข้าวกล่องให้ลูกค้าที่ร้านปากซอยซ้ายมือนี่เอง
อ๋อ
ฉันก็เลยบอกเขาว่าพอส่งของเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้านได้เลย
งั้นฉันไปหาแม่เลยนะขอบคุณนะคะ
จริงสิชีเย่
อืม
โมเนี้ยดูเหมือนว่าแม่เธอจะมีเรื่องอะไรในใจนะเธอต้องเป็นห่วงเขาให้มากๆนะรู้ไหม
ค่ะฉันรู้แล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่
โอ้ โอ้ย
เฮ้ยโธ่ แม่คะ
โอ้ยฉีเย่
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเจ็บจังเลยลูกโอ้
แม่
ย โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บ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 
เสร็จแล้ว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  นี่ เสร็จแล้วค่ะ
ใช้อันนี้จ้ะ
ฮะ โห ไม่กุ๊กกิ๊กไปหน่อยเหรอ
นะ
เฮ้ยก็ได้ ทำไมเมื่อกี้แม่ไม่ระวังเลยล่ะ
เสียดายน้องไก่ผู้นั้นจังเลยอ่ะ
แม่ หมู่เนี้ยแม่มีเรื่องอะไรในใจใช่ไหม บอกหนูได้ไหม ทุกแก่เนี้ยบอกว่าใจแม่น่ะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
แม่ แม่
ไหนบอกว่าจะเป็นแม่ลูกที่ไม่มีความลับต่อกันยังไงล่ะ หืม หืม ตามมา
ฮะ จะไปไหนลูกอุ๊ย
หนูจำได้ตอนที่พ่อตายบ้านเราจนมากค่าเทอมก็ไม่มี ตอนนั้นที่ห้องเรียนมีคนถูกขโมยเงิน ทุกคนก็หาว่าหนูทำ พวกเขาไม่มีหลักฐาน แต่เขาก็ไม่เชื่อหนู พวกเขาก็เลยแกล้งหนู โดยการฉีกสมุดรายงาน บางทีก็เอากระเป๋าของหนูไปทิ้งขยะ
แต่ว่าตอนเนี้ย ลูกไม่ยอมบอกอะไรเลยเพราะกลัวแม่เป็นห่วง แต่กลับโดดเรียนแล้วก็วิ่งมาที่นี่คนเดียว ตอนนั้นกว่าแม่จะมาเจอลูกที่นี่ ลูกก็ยังปิดกั้นตัวเองโดยไม่พูดอะไรเลย
หนูจำได้ ตอนนั้นแม่พูดกับหนูว่า
ฉีเย่ไม่ว่ามีเรื่องอะไร แม่ขอให้พวกเราเป็นแม่ลูกที่ไม่มีความลับต่อกันนะจ๊ะ
แม่คะ ที่หนูเก็บความลับไว้คนเดียว ก็เพราะว่าหนูกลัวแม่เป็นห่วงนะ
เราเป็นห่วงกันและกัน ลูกเป็นห่วงแม่ก็เหมือนที่แม่เป็นห่วงลูกนั่นแหละใช่หรือเปล่าล่ะ ชีเย่ แม่อยากเป็นคนใกล้ชิดลูกที่สุด ซึ่งสามารถแบ่งปันความทุกข์สุขในใจของลูกได้ตลอดไป
ไม่มีความลับต่อกัน ตั้งแต่นั้นมา ถ้าพวกเรามีความในใจที่พูดไม่ได้ ก็จะมาที่นี่
ชีเย่ แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แม่ก็บอกมาสิว่าเกิดเรื่องอะไรกันแน่เนอะจะได้ช่วยกันแก้ไข
แม่ชอบผู้ชายคนหนึ่ง
ว่าไงนะ ความลับของแม่คือชอบผู้ชายงั้นเหรอ
แม่แอบปิดบังลูก ที่นัดไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะลูก
อ๋อ แม่ยังพลอดรักกับผู้ชายอีกเหรอ
แม่จะไม่พบกับเขาอีกก็ได้ลูก
คนนั้นมีเมียหรือยัง
หา
หรือแม่เป็นมือที่สามทำลายชีวิตคนอื่นเขา
ไม่ใช่นะเขาเคยแต่งงานแล้วแล้วก็หย่าแล้วด้วย
แน่ใจเหรอ รู้จักได้ยังไง คบนานแค่ไหนแล้ว
ก็ เขามากินข้าวที่ร้านของแม่ อุ๊ย คือ น้ำชาค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะคะ โอ้ คุณคะ อุ๊ย คุณลืมกระเป๋าค่ะ
อ๋อ
โอ้โหท่าสวย
โอ้โห สเต็ปสวย ออกสเต็ปสวย
เฮ้ย กย
ที่หนูเห็นอยู่บนหน้าของแม่เนี่ยคืออะไรเหรอ
อะไรเหรอ บนหน้าแม่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ตั้งแต่พ่อจากไป แม่ไม่เคยทำหน้าแบบนี้เลยนะ
แม่ขอโทษ
แม่น่ะควรจะหาคนดีๆมารักซะตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่โกรธแม่จริงๆเหรอ แม่มีแฟนได้เหรอ
ถ้าคนนั้นดีจริงอย่างที่แม่พูด หนูจะค้านทำไม หนูสนับสนุนเต็มที่เลย